ครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งกับการเดินทางของเราครับพลายทองคำ กับทีมงานช้างหนุ่มเสกครับ กับหลายๆเชือกครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอโพนทองนะครับ เดินทางอย่าง เร่งรีบเพราะว่าเราออกสาย เพราะเรามัวแต่ไปเซ็นสัญญาต่อ สัญญาช้างที่อยู่ร่วมโครงการนะครับ เลยสายนิด กำลังวิ่งต่อแถวกันมา 5-6 คันครับตามหลังกันมาติดๆครับ ออกก่อนคือพ่อใหญ่ศรีทับชัยนะครับ ผู้รับงานครับ นี่ก็เดินทางมาใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วครับจุดหมายของเราที่อำเภอโพนทองเหลืออีกไม่กี่กิโลครับ 20-30 กิโลนะครับ จอดรอกันบ้างอะไรกันบ้างอาจจะช้าไปนิดหนึ่งครับ แต่ก็ ดีใจครับที่มีงานให้เราออกมา ได้ทำงานนะครับ แล้วก็ ขอติด ฝากติดตามกันด้วยนะครับ การทำงานการเดินทางของเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้ควานสาวของเราก็ไม่ได้มานะครับไปเรียนไปทำงาน มากับเสือยิ้มย่าครับ นั่งสบายใจเฉิบอยู่ครับ เราเป็นลูกน้องเขาครับ ขับรถให้เขานั่ง ขี่ช้างให้เขา เราเป็นเถ้าแก่ครับยืนคอยสั่งคำสั่งอย่างเดียวสั่งเขาไม่ได้ครับ เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นนะครับทีมงานของเราเต็มๆครับหล่อๆทั้งนั้นอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ยังไงก็ มาติดตามกันอีกทีนะครับถึงเป้าหมายนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้แล้วครับ 1 2 3 4 5 5 คัน ยังขาดผู้ใหญ่เหมาครับ ทำของเราครับ เฮ้ย นี่ครับ ยังรอ หาทางไปบ้านงานไม่เจอครับ โอ้ ลูกพี่ใหญ่เราตามหลังเขาครับ ผู้ใหญ่เมาครับ โอ้เป็นยังไงครับท่าน
ว่าจะกลับบ้านแล้วไม่มีใคร
<laughs> โอ้เขาก็รอขนาดนี้แหละตัว
กำลังจะเลี้ยวกำลังจะกลับรถแล้ว
ออกช้ากับเขาครับนี่ครับ ช้างรอออกช้ากับเขาครับโอ้นี่พ่อใหญ่มีครับ นี่ครับ คุณเสกอยู่หลังเขาครับ รอติดตามบ้านหาทางเข้าบ้านงานก่อนครับยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ เดี๋ยวเรา โอ้ช่วงนี้มีทุกช่องมาด้วยกันนะครับ ติดตามกันอีกทีครับ ทองคำของเรายืนอยู่บนรถหญ้าไม่มีสัก ต้นเลยครับขึ้นมาเยอะแยะฟาดเรียบเลยครับตอนนี้ อันนี้เปลี่ยนจากมุมต่ำมาอยู่มุมสูงบ้างครับ ช้างเรามากัน1 2 3 4 5 6 7 เชือกนะครับ ทั้งหมด7เชือก ครับช่วงนี้ก็ มีพญาศรีทัพไทยผู้รับงานนำหน้าครับ วันนี้อากาศก็ร้อนหน่อยครับเพราะว่าสายแล้วครับ มุ่งหมายของเราคืออำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ครับอีกงานหนึ่งงานของเรา ต้องทำงานนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางมาถึงแล้วครับ เป้าหมายของเราพายโอเล่มาถึงก่อนแล้ว ยืนกินอ้อยจน ท้องป่องแล้วโอเล่ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันครับนี่
เจ๊มาพื้นมาก
เป็นยังไงครับการเดินทางของเรา
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับผม
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ทำไมถึงตื่นเต้นครับ
ยอดเลยครับ ก็กลัวจะมาไม่ทันงานเขาครับผม
โอ้ผมไม่ทำงานแล้ว
ครับผม
คนนี้แหละครับ
เสมอตัวครับไม่ทันกลับบ้านครับ
เสมอ <laughs> คนนี้บอกว่าจะแวะกลับบ้านตั้งแต่อยู่กลางทางแล้วครับบอก
ใช่ครับไม่ทันจะกลับบ้านครับ
ไม่ มีใครรอน้อยใจเลยคิดว่าจะกลับบ้านครับ
มีใครรอ
โอ้อะไรจะน้อยใจขนาดนั้นครับ
คุณหัวล้านครับ
อันนี้ลูกพี่ใหญ่ของเราครับ
พี่ครับ
สวัสดีครับ อันนี้ผม
อันนี้ติดโทรศัพท์ครับ
ไหว้พระครับ ไหว้พระองค์ใหญ่ๆครับ
โอ้ โอ้อันนี้ก็ไหว้พระเหมือนกัน
มันให้เลยเนี่ย
ฮะ
มันให้เลย
แห่เลยก็แห่หาจะหาเซ็นแล้ว
เสร็จแล้วตัวหน่อยเสร็จแล้ว
จะหา
แค่มัวบองเลยกินเขากัน เอาดิ
ตอนนี้โอ้มาถึงเลยก็เขาบอกว่าจะแห่เลยนะครับเอาแล้วครับงานนี้ครับ
แห่เลยครับ
งานแรกของเราที่ออกมาไกลแล้วก็เจอแบบชุลมุนแบบนี้นะครับ
งานเล่นครับ
เป็นไงครับตื่นเต้นมากไหมครับ
บึ้น
มีแต่พลขับเองทั้งนั้นครับนี่ลูกพี่ใหญ่ครับหนุ่มเสกของเราครับ หนุ่มเสกของเราวันนี้ตามหลังครับ เหลือ พลายแก้วยังหาที่ลงไม่ได้ครับนุ่นหาที่จอดไม่ได้ครับ วันนี้มีช้าง8 เชือกทั้งหมดนะครับ8 เชือก สงสัยจะมีช้างตัวเมียเชือกหนึ่งครับช้างพังเชือกหนึ่งตรงนั้นมีแต่ช้างงาช้างพลายนะครับ ยอดมากครับ เดี๋ยวเรา เดินทางเดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์พลาน เจ้าของพลายโอเล่ก่อนนะคุณ
ครับว่าไง ว่า
มาตั้งแต่กี่โมงครับนี่เห็นมาถึงแต่เช้า
มาถึง 7 โมงครับ
7 โมงมาถึงนี่นะ7
7
โมง คุณไม่ได้นอนมาเมื่อคืนคุณมาตั้งแต่เมื่อคืนกินเลี้ยงเสร็จมาเลย
ผมตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมาก
ครับผมตื่นเต้นผมนั่งนับเวลาเลยครับ
อ๋
ว่าเมื่อไรจะเช้าเมื่อไรจะเช้าครับ
อทำไมไม่มาแต่เมื่อคืนเลยครับ
มาไม่ได้ครับเมื่อคืน
ทำไม
ต้อง เอาไปส่งแดนเซอร์ครับส่งแดนเซอร์ไป ครับส่งแดนเซอร์ไป
โอ้ส่งแดนเซอร์กลับบ้าน
ใช่ครับมัน
ไปกินเลี้ยงเมื่อคืนนี่นะ
ครับ
โอ้
ส่งถึงบ้านเลยครับ
ส่งไม่ได้ส่งเข้าห้องด้วยบอก ไปถึงขนาดนั้น
ไม่ได้ผัวส่งถึงผัวเขาอยู่
โอ้ ไม่ได้ครับคนดีครับ
เพราะเป็นจิตอาสา
คนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะครับดิ
ไม่ใช่ผมจิตอาสาผมไปส่งเขา
โอ้ นี่นะ
ส่งเขาแล้วก็
แล้วทำไมคุณผูกช้างให้ ไปขี้ไปอะไรใส่อ้อยเขาเชือกอื่นเขาจะได้กินไหมครับอย่างนี้
ไม่นะครับ ผมเก็บขี้ออกแล้วครับ
นะครับ มาก่อนเขาครับได้เปรียบครับ
ก็กินจนแบบ หลับตากินแล้วครับเยอะ
กินจนจะไม่กินแล้วใช่ไหม
ใช่มันเยอะครับ
โอ้
เขาให้เยอะเจ้าภาพ
คุณไม่กลัวตกมันมากินเยอะขนาดนี้ อ้อยนะเป็นฮอร์โมนเพิ่มฮอร์โมน
ตกมันไม่กลัวแต่กลัวไม่ตกครับ
จริงเหรอ
เยอะ
สาธุโอเล่เอ้ยเองปีใหม่นี้ตกมันเด้อให้ลูก
เขาเลยบอกปีนี้พ่อไม่ตกหรอกพ่อ
ทำไมครับ
ไม่อยากตกครับ บอกกลัวพ่อเหนื่อย
เดี๋ยวจะรอดู
กลัวพ่อเหนื่อย
เหนื่อยเรื่อง
หรือวิ่งวิ่ง
ตกมันทีไรวิ่งทุกที
โอ้ยทุกทีเนาะปีนี้บอกไม่ตก
โอ้โห
เขาให้ทองคำตก
ทองคำไม่ตก ทองคำบอกสงกรานต์นัดกันแล้วบอกสงกรานต์
นะสงกรานต์
ละ ครับหลังสงกรานต์ครับสงกรานต์จะถึงนี่แหละ
สงกรานต์ไหน 64นะ
ครับ
ปาทิโท มันก็นัดโดนแท
เราคุยกันไปแล้วว่าสงกรานต์นะค่อยตก
้ คุยกันแล้วจริงกันเรียบร้อย
ครับผม
ถ้าอ่านตกโกนนี่ก็ คือผิดพลาดทางเทคนิค
ครับ นี่ครับ นี่คือ กับข้าวกับปลาที่เขารอเตรียมให้เราใช่ไหมครับ เดี๋ยว เราจะได้
ยัง
ทานข้าวทานปลากันนะครับ แล้วก็จะได้แห่ครับเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแห่ แล้วครับ
แล้วเราเอารถมอไซค์มา กลับบ้านไหม
มาเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนนะครับก่อนทำงานครับหามาเยอะ
อยู่ไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะบ้านเราคนเดียวครับวันนี้
นานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำงานนะครับ ตอนนี้ก็รับทานอาหารเสร็จช้างแต่ละเชือกแต่ละเจ้ากำลังจะเตรียมตัวลงรถกันแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้เวลาแห่แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอา พลายทองคำของเราลงรถมาเล่นน้ำเล่นท่าก่อนนะครับ
มันอันนี้ ลงมา
นี่เรามีโต๊ะแล้วนะครับมีโต๊ะให้ทองคำลงมาเบน
อันนี้เชือกที่สองครับ
เอามา
ไหนดูซิเขาจะลงโต๊ะไหม ลงมา
แต่ละที่เรามาเสียงดัง
ดูทองคำไม่อยากเหยียบโต๊ะนะครับ ไม่ค่อยจะได้ลงโต๊ะสักเท่าไหร่ครับ ผมสั้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันก่อนครับนะ ใส่ชุดแดงกันเลย นี่พญาทัพไทยกำลังจะลงครับ โอ้หนุ่มเสกหันหน้ามางาทะเรื่อทะเรื่อมาเลยครับ
อันนี้งาเดียว
งานนี้งาเดียวครับงาเอกอ๋อ นี่แล้วน้ำก็เตรียมไว้ให้ช้างเรียบร้อย ตากเบิ้ล ตากเบิ้ลไป นี่ครับ เบิ้ลดู นี่กำลังให้ช้างอาบน้ำแต่ละเชือก เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมตัวแต่งชุดแต่ง บนสูงบนสูงเดี๋ยวเราจะไปแล้วครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเรา ช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันตากเดี๋ยวถอย กำลังใจให้กันนะครับ รักทองคำน้อยๆขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับ